แอลกลูตามีนยี่ห้อไหนดีที่สุด วันนี้ยูกะจะมารีวิวแอลกลูตามีนยี่ห้อไหนดีที่สุดค่ะ แอลกลูตามีนเป็นกรดอะมิโนชนิดหนึ่งที่ช่วยในเรื่องของการนอนหลับ โดยจะเข้าไปกระตุ้นการหลั่งของโกรทฮอร์โมนได้ถึง สี่ เท่า ซึ่งจะทำให้ร่างกายผ่อนคลาย ลดความเครียด หลับสบายขึ้น หลับลึกขึ้น ตื่นมาสดชื่น ไม่งัวเงียและไม่เพลียระหว่างวันค่ะ ซึ่งในวันนี้ยูกะก็มีผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแอลกลูตามีนที่ดีที่สุดมารีวิวให้ทุกคน จะมียี่ห้อไหนบ้าง ไปดูรีวิวกันได้เลยค่ะ อันดับที่หนึ่ง แอลกลูตามีนจาก ไบโอแคป ในหนึ่งขวดจะบรรจุทั้งหมด สามสิบ แคปซูล ซึ่งในหนึ่งแคปซูลของเขาจะมีแอลกลูตามีนถึง สามร้อย มิลลิกรัม พร้อมกับวิตามิน บี หนึ่ง บี สอง บี สาม บี ห้า บี หก บี เจ็ด บี เก้า และ บี สิบสอง ค่ะ อันดับที่สอง แอลกลูตามีนจาก โมริคามิ ในหนึ่งขวดจะบรรจุทั้งหมด สามสิบ แคปซูล ซึ่งในหนึ่งแคปซูลจะมีแอลกลูตามีน สามร้อยเก้าสิบเก้าจุดเก้าห้า มิลลิกรัมค่ะ อันดับที่สาม แอลกลูตามีนจาก ฟาร์มาเทค ในหนึ่งขวดจะบรรจุทั้งหมด สามสิบ แคปซูล ในหนึ่งแคปซูลของเขาจะมีแอลกลูตามีน สามร้อยเก้าสิบเก้าจุดเก้าห้า มิลลิกรัมค่ะ และสุดท้าย อันดับที่สี่ แอลกลูตามีนจาก The Nature ในหนึ่งขวดจะบรรจุทั้งหมด สามสิบ แคปซูล ในหนึ่งแคปซูลจะมีแอลกลูตามีน สามร้อยเก้าสิบเก้าจุดเก้าห้า มิลลิกรัมค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นแอลกลูตามีนที่ดีที่สุดที่ยูกาได้รวบรวมมารีวิวให้ทุกคนในวันนี้ค่ะ สำหรับใครที่สนใจก็สามารถไปเลือกซื้อเลือกหากันได้นะคะ